หลังจากสามารถควบคุมเพลิงที่โรงงานหมิงตี้เคมีคอลจำกัดอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกที่เก็บสารเคมีไว้จำนวนมากได้แล้ว เจ้าหน้าที่ได้มีการถอนกำลังบางส่วน และได้สับเปลี่ยนกำลังชุดใหม่รวมถึงนำรถดับเพลิงเตรียมพร้อมไว้ในพื้นที่ ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 7 นาฬิกาได้เกิดเพลิงปะทุอีกรอบจากสารเคมีที่ยังตกค้างทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องเร่งฉีดน้ำและโฟมจนสามารถควบคุมเพลิงได้ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงยังคงปักหลักในจุดเกิดเหตุเพื่อรอฉีดน้ำและโฟมหากมีการปะทุขึ้นอีกเป็นระยะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ย้ำว่าแม้จะสามารถควบคุมเพลิงได้แล้ว ประชาชนยังควรอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวก่อน จนกว่าจะมีประกาศจากทางจังหวัด เพราะขณะนี้ยังคงมีกลิ่นของสารเคมี โดยเฉพาะสารสไตรีนโมโนเมอร์ และสารเพนเทนหากสูดดมเข้าไปมาก จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจนเสียชีวิตได้ อย่างไรก็ตามวันนี้ผู้จัดการโรงงานดังกล่าวจะเข้ามาดูโรงงานที่เกิดเหตุเพลิงไหม้พร้อมตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้นก่อนเยียวยาให้ผู้ได้รับผลกระทบต่อไป ส่วนการจราจรบริเวณถนนกิ่งแก้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจได้วางกำลังอำนวยความสะดวกและห้ามรถ รวมถึงผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่เพื่อความปลอดภัย ผดิตนาถขวัญแสนสุข รายงานจากจังหวัดสมุทรปราการ